สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ เราเป็นสิ่งมีชีวิตหลายมิติ เช่นเดียวกับจักรวาลนี้ เราก็มีหลายชั้นและมิติ ร่างกายของเราเป็นหนึ่ง และร่างกายที่มีพลังของเราก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง พลังงานนั้นมีระดับที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของการสั่นสะเทือน ขึ้นอยู่กับระดับที่พลังงานของเราสั่น เรารับรู้มันแตกต่างกัน ด้วยกฎสากลแห่งเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ พลังงานของเราจึงแยกตัวออกเป็นศูนย์พลังงานหลักเจ็ดแห่ง แต่ละศูนย์เป็นอีกระดับหนึ่งที่เราเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆอย่างมีสติ ในความเป็นจริงมันเป็นพลังงานแบบเดียวกับที่มันสั่นเร็วขึ้นเมื่อมันสูงขึ้นเท่านั้น ศูนย์พลังงานเหล่านี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าจักระ จักระทั้งเจ็ดในร่างกายของเราเป็นศูนย์กลางที่พลังงานแห่งชีวิตไหลผ่าน จักระแห่งรากซึ่งแสดงถึงรากฐานและความรู้สึกมั่นคงของเรา จักระศักดิ์สิทธิ์ซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นและความสามารถของเราในการยอมรับผู้อื่น โซลาร์เพล็กซัสจักระ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการควบคุมของเราและแสดงถึงความมั่นใจของเรา จักระหัวใจซึ่งแสดงถึงความสามารถของเราในความรัก จักระคอซึ่งแสดงถึงวิธีการสื่อสารของเรา จักระตาที่สามซึ่งแสดงถึงความสามารถของเราในการโฟกัสและเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น จักระมงกุฎ ซึ่งสูงที่สุดและแสดงถึงความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณของเรา เมื่อจักระเหล่านี้ประสานกันอย่างเต็มที่ เราจะสัมผัสได้ถึงความสมบูรณ์และความสมดุล แต่หากศูนย์พลังงานบางอย่างและบางแห่งถูกปิดกั้น มันจะขัดขวางไม่ให้พลังงานของเราไหลไปอย่างราบรื่น สิ่งนี้ปรากฏในปัญหาวิถีชีวิต ความเจ็บปวดตามร่างกาย หรือแม้แต่ปัญหาสุขภาพ เช่นเดียวกับการอาบน้ำร่างกาย พลังงานในร่างกายนี้ก็ต้องการสุขอนามัยที่เหมาะสม หากสกปรกเกินไปก็จะทำงานได้ไม่ดี และจำเป็นต้องทำความสะอาด และนี่คือเก้าวิธีในการเคลียร์สนามพลังงานออร่าของเรา และสร้างความสมดุลจักระของเรา หากต้องการทำความสะอาดสนามพลังงานของเรา ให้ทำตามเคล็ดลับง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง การออกกำลังกาย แม้ว่าการออกกำลังกายจะทำให้เรามีรูปร่างเหมือนชายหาด แต่ประโยชน์ของมันก็มีมากกว่านั้น การออกกำลังกายช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดี ส่งผลให้พลังงานไหลเวียนได้อย่างราบรื่น สอง กินเหมือนวีแกน พิจารณาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโภชนาการ และชนิดของอาหารที่เราใส่เข้าไปในร่างกาย พวกเขาพูดว่าเราเป็นอย่างที่เรากิน ซึ่งหมายความว่าการทานอาหารที่มีประโยชน์จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี การทานอาหารออร์แกนิก เปรียบเสมือนการที่เราอยู่ใกล้กับแสงแดด อาหารเหล่านั้นช่วยให้เราจำเป็นต่อร่างกาย และต้องการพลังงานน้อยลงในการประมวลผล สาม พูดเชิงบวก การยืนยันเชิงบวกไม่เพียงแต่จะทำให้จิตใจของเราสดใสขึ้นเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อออร่าและจักระของเราด้วย เราเคยจับได้ว่าตนเองพูดไม่ดีเกี่ยวกับตนเองหรือผู้อื่นหรือไม่ ถ้าใช่เราคงรู้ว่าคนคนหนึ่งรู้สึกเศร้าหมองแค่ไหน ออร่าของเราก็รู้สึกเหมือนกัน เพื่อให้ความรู้สึกดีๆไหลลื่น พยายามเป็นพิเศษเพื่อมุ่งความสนใจไปที่การคิดและการพูดเชิงบวก สี่ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ไม่มีสถานที่อื่นใดที่พลังงานของเราจะถูกชำระล้างในท้ายที่สุดมากไปกว่าในธรรมชาติ ธรรมชาติดูดซับความเครียดและพลังงานด้านลบทั้งหมดพร้อมทั้งช่วยให้เราผ่อนคลาย ดังนั้นเมื่อเรารู้สึกไม่สบายหรือหมดแรง ลองไปเดินเล่นบนหาดทรายหรือป่าที่สวยงาม มันอาจจะทำเคล็ดลับ เรายังสามารถเดินเท้าเปล่าต่อไปได้ เนื่องจากการสัมผัสพื้นผิวโลก ช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ห้า พักผ่อน การพักผ่อนร่างกายให้เพียงพอจะช่วยให้ออร่าของเราแข็งแรง การนอนหลับไม่เพียงพอ หรือร่างกายเหนื่อยล้า ส่งผลให้ออร่าของเราหดตัวลง เมื่อเรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าน้อยลงในระหว่างวัน การงีบหลับสามารถช่วยได้มาก หก ว่ายน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ จุ่มร่างกายของเราในทะเลสาบหรือน้ำทะเล ว่ายน้ำสักหน่อย ปล่อยให้การฟื้นฟูตามธรรมชาตินั้น ชะล้างพลังงานด้านลบและการอุดตันที่มีพลังไปจากเรา แหล่งน้ำตามธรรมชาติช่วยต่อต้านพลังงานเชิงลบ เจ็ด นั่งสมาธิ การทำสมาธิช่วยล้างระบบพลังงานของเรา ทำให้เรามีพลังสงบ และชาร์จพลังอีกครั้ง มันเปิดจักระและทำให้ออร่าเต็มไปด้วยพลังงานที่สดชื่นและบริสุทธิ์ แปด ฟังเพลงคลาสสิก ดนตรีคลาสสิกส่วนใหญ่เขียนด้วยคณิตศาสตร์และเลขาคณิตอันศักดิ์สิทธิ์ การฟังโน้ตที่ไหลลื่นเช่นนี้ จะช่วยล้างสนามพลังงานของเราผ่านการสั่นสะเทือน ในขณะที่พูดภาษาของจักรวาล เก้า ไปพบอาจารย์จิตวิญญาณ หาคนที่ฝึกฝนการบำบัดแบบด้านจิตวิญญาณ และขอให้ท่านช่วยเคลียร์สนามพลังงานของเรา พวกเขาจะประเมินว่าจักระใดอุดตัน และทำความสะอาดโดยตรงผ่านร่างกายที่มีพลังงานของเรา คุณผู้ฟังท่านคะ นี่คือเก้าวิธีที่เราสามารถ เคลียร์สนามพลังงานออร่าของเรา และสร้างความสมดุล ในแกนกลางจักระทั้งเจ็ดจุดได้ อย่างที่ครูเคยให้คำอธิบายไปว่า จักระทั้งเจ็ดจุดนั้นเป็นศูนย์พลังงานในร่างกายของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันศูนย์พลังงานของวิญญาณ มีจักระสูงขึ้นไป มากกว่าเจ็ดจักระ ขอให้ทุกท่านเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะของชีวิตและจิตวิญญาณ ให้ชัดเจนและเข้มข้นมากยิ่งขึ้น เราก็จะช่วยปลดทุกข์ด้านพลังงานวิญญาณของตัวเราเองได้ ขอทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ค่ะ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้กู้ญาณบารมี ให้ผู้คนได้มีโอกาสได้รู้จักเทวดาประจำตัวแล้ว มากกว่าเจ็ดร้อยชีวิต ขอให้ทุกท่านมีความสุข เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ